สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ โอเค เกมเปิดเรียบร้อยนะผม เกมเปิดแล้วเรียบร้อยนะโอ้โห ให้เลือกโค้ดมาหนึ่งอัน มาหนึ่งคนเหรอ ได้กี่คนมาหนึ่งคนป่ะเมื่อกี้นะฮะเลือกใครดีอะเอาใครดีอะเอาใครดีอะเอาใครดีอะทุกคนโค้ชปารีสดีกว่า คนไหนว่าปารีสวะ ชิบหายแล้วไง นี่มั้ง นี่มั้ง นะฮะ ใช่ปะวะ ไม่ชัวร์นะเนี่ย ไม่ชัวร์นะเนี่ย
กินกันนะ
เอา เอาคอปดีกว่าวะ โอเค มา
เก็บแล้วกู
เรียบร้อย
เดี๋ยวให้เก็ตใหม่ละกู
ได้บอลดำมาหนึ่งคน บอลทอง <laughs> โอ้โห ได้บอลดำมาหนึ่งคนนะ บอลทองสองคนนะผม บอลเงินสิบห้าคนเลย โอ้โห
ชื่อ
เฮ้ย
ว่า
ริบันโดเหรอ ตำนานมาเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เฮ้ย ได้ตำนานเลยอะนะฮะ เฮ้ย ก็ ดี เอฟ ซี นะเนี่ย ไอ ดี เอฟ ซี นะ ไอดีผมบินไปแล้วโอเคนะฮะ เฮ้ย ภาพนี้สวยวะ เรียบร้อย ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ไม่ได้เล่นค่อนข้างนานนะ ผมเนี่ย นะ โอเค มีอะไรมามั่งเนี่ย สามารถเล่นอะไรได้มั่ง สามารถเล่นอะไรได้มั่ง อุ้ย จัดที่ใหม่เลยอะนะฮะ ออโต้ไปเลยแล้วกัน อือ carry over นะฮะ carry over เพียบเลย นะฮะ ดียังพอมีตำนานนะ ยังพอมีตำนานให้เล่นอยู่ เค <laughs> ทีมไม่สวยเลยอะ carry carry over นะฮะ โอเค ไป เรา ไป เรา ทำอะไรดีอะวันเนี้ย เงียบเหลือเกิน นะฮะ เกมเปิดแล้ว เมียแจกอะไรวะเนี่ย แจกอะไรอีกวะเนี่ย แจกอะไรก็เปิดเปิดไปเถอะ เงินก็ไม่มี มี จี พี อยู่หกพัน ทำอะไรได้วะเนี่ย หกพันเองอะ
ค่ะ
แต่บอลดำเหรอ นี่ไงบอลดำ เปิดสิครับ รออะไรอะ
ส่งรูปเทรนนิ่งค่ะ
เปิดดีรออะไร ปาบ อืม นะ
ตอนเกมให้ลูกทีมก่อนได้ไหมคะตอนเกมให้ลูกทีมแป๊บนึง
ปาเต เบสเพลเยอร์โอ้โห คนเข้าเยอะ คนเข้าเยอะ
หาเวลากูโทรไปไม่รับสายกู
นะรีทรายไปเรื่อยๆนะฮะ
ไอ้ดอก
มีอะไรให้เล่นเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะผม
พี่ไอ้เจ้าที่โทรมาเลย
ทดสอบระบบเฉยๆ
อืม
มี match day ปะไม่น่ามี อีเวนต์ อีฟุตบอล มี standard ไม่เล่น standard ดิ
อืม ที่
มีนี่ไง อีเวนต์มีอยู่ นะฮะ European Challenge เนี่ย รางวัลก็จะเป็น จี พี ล้วนๆเลยฮะ นี่ไง เจอใครว่าเจอคอมปะ เจอคนปะหรือเจอคอมปะ
ศูนย์เก้าแปดสี่สี่สามสี่สองสี่หก
อืม เจอคอมครับผม เจอกับบอทฮะ เจอกับบอทนะ เล่นไหม สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม เจอใครอะทีเนี้ย เจอคนเหรอ เปิดอะไรก็ต้องเล่นนะผม <laughs> ทดสอบระบบให้โคนามิก่อนนะ ทดสอบระบบให้โคนามิก่อน ถ้ามีตรงไหนแบบบั๊กอะไรก็แจ้งได้ แจ้งโคนามิได้นะฮะ มา จะมีคนเล่นกับผมไหมเนี่ย standard เนี่ย จะมีคนเล่นด้วยปะ <laughs> เฮ้ย มา ลุยฮะ โหมด standard นะครับผม เจอคนหน่อย เจอคนหน่อย ชื่อช่างอะไรก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย ไอ ดี เอฟ ซี เนี่ย ได้มายังไงก็เล่นอย่างนั้นนะฮะ โอ้ย จับคู่อย่างเร็วฮะ จับคู่ไวมาก โอ้โห เจอแล้ว <laughs> แป๊บเดียว นะ เจอคนไทยด้วยแหละ อุ้ย เดลิกไม่ฟิต กองหลัง มีเคมเบล มา ได้อยู่ ได้อยู่ ยูวันครับ ไม่เล่น เล่นไม่เป็น ฮาเลน ฮาเลนนะ โอ้โห ยังไงอะทีเนี้ย <laughs> กองหน้าเยอะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ดีโก้ มาราโดน่า ไปครับผม ลุยฮะ standard standard นะผม เล่นเกมแรกของผมเลยเนี่ย สำหรับ PES ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เกมแรกสำหรับ PES ยี่สิบเอ็ด จะเป็นยังไงนะฮะ โอเค เอ้ย เอ้ยสวย
Oh, what a lovely, lovely day.
ตรงนี้ สวย
Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ตรงนี้สวยว่ะ ดูเอ้ย สวย สวยนะ สวยนะ โทน น้ำเงิน ฮะ ลื่นอยู่ ถือว่าลื่นอยู่
Talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
iPhone นะผมเล่น iPhone นะฮะ
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it. It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high. And uh, these supporters who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
มา รูปเกม ต่างๆก็เหมือนพี เอส สิบ พี เอสยี่สิบ เลย นะ ไม่ได้ต่างกัน เลย
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin, and begin it will any second now.
เหมือนเดะ เดะเลยอะ
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game it stages. One of the most impressive arenas in this part of the world. He's gone for it! Oh, great save, real class.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort. Look, there are some very good headers of a ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to, uh, to go at this.
มาครับผม เปิดโค้งๆเคลียร์ ไปก่อน
Has a pop!
อื อเอาเรื่องอยู่นะ เหมือนกันเลยนะ เหมือน PES สิบเก้าเลย แต่พวกภาพชงภาพช้าเรายังไม่ได้ดู แต่รูปเกมเนี่ยเหมือนกันเด๊ะนะฮะ เคลียร์ อื
Beckham shoots!
ม เกือบไปแล้วนะ
Caused a worry or two.
เกือบไปแล้ว เอ๊ะแต่มุมนี้มันมีป่าวะตอน
Beckham did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
PES ยี่สิบ น่าจะมีแหละ มา ลุยกันต่อฮะ ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะ standard นะฮะ เก็บเร่ง เก็บเร่ง
Forward it goes.
ไป เปิดบอลก็ โอ้โห เคเรียวเวอร์
Maldini.
เอ้า เสียตรงนี้ด้วย ชิบ หายแล้ว
Going through.
ยกมาเค มเบล
Chip through.
ตัดได้ โอเค ยังได้อยู่ ฮะ
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
ทัน ไหมทันฮะ เมสซี่ สวย มา ยังไง
Cristiano Ronaldo.
มาที่ ตอ รีส
And here's Torres.
ชิงไหม
Gets wrestled off the ball.
นะนักเตะมันยังไม่ โอ้โหเหล็กชิบหายแล้ว เรียบร้อยเลยนะฮะ โอเคยังกลับมาได้ ยัง อืม เอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่อง เฮ้ยเอ้ยยังดูยังอยู่
It's anyone's ball.
เมสซี่บอกแทงมาฝั่งนี้โด
Here it is, big chance!
ยิงเรียบร้อยโอเคครับผม
He scored!
มาได้ตรงเหล็กพอดีฮะ เรียบร้อย
An exhibition in how to finish with a minimum of fuss.
มันเหล็กอ่ะ มันเหล็ก แล้วมันก็ยิงเข้า อ่ะ นะ มา
Deadlock broken, it's one nil.
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
เดี๋ยวดีๆหนุ่ม นะ
bang.
ที่เบคแฮมฮะ
Mbappe
เอ็มบัปเป้ป่ะ ยกมา ติด
plays it out to the flank.
ตาเกลฟิโก้
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
กูตี ฮะ คริสเตียโน บังพลิกเข้าในสู่ไปแล้ว ติดเครื่องแล้ว ไป ยังได้อยู่ฮะ
Tagliafico.
โอ้โห ยังได้อยู่
Loose.
ยังได้อยู่ เปิดโค้ งๆ
Played into the middle.
ไม่ถึงตอเรสว่ะ
And the keeper's in command.
ไม่ถึงตอเรสว่ะ มันอยู่นะ
Van Dijk.
นานๆเล่นทีเนี่ย <laughs> ไม่มีอีเวนต์เล่นก็เล่น standard นี่แหละนะฮะ
And it's Cristiano Ronaldo.
เจอคนนี่แหละ นี่มี skill มี skill ออกไปแล้วนะฮะ
Has gone out.
ให้เวลามเดินช้าจังทุกคน หรือว่าผมคิดไปเองวะ
Done very well to intervene.
ดีโก้มาราโดน่าฮะ ทันอยู่
Torres. Messi.
ไปนู่น โอเคครับ ผมมา
Got one goal so far.
วิ่ง วิ่ง
Gets away from his opponent.
ไปไปสิลูกนี้
Messi.
ส่ง โอ้โห ไม่ถึงตอริสอีกแล้ว เฮ้ย สายเรือนยืนรอจะยิงอย่างเดียวซะหน่อย เมสซี่แทงมาครับผม เอ็มบัปเป้ฮะ
Mbappe.
ปัปเป้ไม่พ้น โอเค จบครึ่งแรกฮะ
That is going to be the final action of the first half.
อยู่ที่หนึ่งศูนย์ ได้เรื่องนะ
There we are, off they go for half-time.
แต่มันยังดูแหลกๆอยู่นะ
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
ตรงอันเมื่อ กี้ ตรงเอฟ เฟกต์ตรง สกอร์ ยังมียังไม่ลื่นเท่า ไหร่
Very, very
นะฮะ
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline. The question is now, can they protect it?
Indeed, cagey game here.
โอเค
It's had its moments, and it's one nil at the break.
มา
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
ดูครับผม มาที่ดีโก้มาราโดน่า ไทยมาคริสเตียโน คริสเตียโน
Well, one nil may be good enough, so they Great leap!
ยกเนียมๆตอเร สได้โมง โอ้โห เข้าอีกแล้วนะ
Oh, he couldn't get the direction he needed.
ยังไม่เข้า นะผมพยายาม
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
เปิดโมงเลย นะ
They've got to stop the cross.
เบียด player ก็ไม่มีให้เล่นนะผมเล่น carry over ฮะ ได้อยู่ไม่ใช่ปัญหา นะ เพราะว่ามันไม่ใช่อีเวนต์ไง
Tries to get it forward quickly.
มันเป็น standard มันใช้นักเตะคนไหนก็ได้นะฮะ
Mbappe.
สวย
Oh, good interception.
กูตีฮะ แต่เคยฟิโก้มาที่คริสเตียโน
Tagliafico.
มาที่กู ตี
Ronaldo, who's made his mark on this game.
ส่งมาตอเรส
Good idea, just poorly executed.
โอ้ย ส่งผิดที่ผิดทาง ผิดคน โดแทงมาครับผม เอ็มปัปเป้อีกแล้วฮะ
Mbappe.
ปัปเป้ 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 อย่าบอกว่าเปิดนะ โดนยิง
Cristiano Chance!
กูตี กูตี ยังได้อยู่ แทงมาฮะ ดีโก้บราโดน่า ที่คริสเตียโน แทงมาตอเรส หลุด โอ้โห
Assistant referee rightly gives him offside.
โอ้โห ตอเรส กูไม่ได้ยิงสักที นะ อือหือ ล้ำหน้าอีก นะ มาส่งมา ส่งมา ส่งมา
Jordi Alba.
ที่คริสเตียโนฮะ เอาส่ง กันอย่างนี้ก็
Oh no, that's not the ball he wanted.
เสียดีครับ ไป มาที่เมสซี่
Maradona.
ต่อเรส
Your impression so far, Jim?
ฝากก่อน
I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist, Peter, in view of, of the time remaining.
แล้วก็ไปครับผม หลุดแล้วฮะทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ ขอใส่ โอ้โหโดนเสียบ
He might have a, a tough call to make now.
โอ้โห เชี่ยเสียบแม่นจังวะ ไม่ฟาว ด้วยนะ
De Bruyne.
โอ้โห เมื่อกี้ผมมาเข้าแล้ว เต็มเต็มอะ โอ้โหโดนเสียบ
It's a move that looked promising, but uh, eventually thwarted without doing any harm.
ลูกนี้แหละขออีกที ไม่ไหว ชิงมา จังหวะไม่ได้ฮะ
Puyol plays it forward.
เปิดมา ยังติดแคมเบล
He's made sure that that won't get through.
หมอดี นี่ฮะ มา มันอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ แต่นักเตะมันยังไม่
Tagliafico drives it forward.
สุดเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีฟีเจอร์นะฮะ
Guti spreads it towards the left.
มาที่ตะเกียฟิโก้ โดนเบียดอีก โอ้เก็บบอลได้หมดเลย
Tagliafico showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
เก็บบอลได้หมด เลยว่ะ เอาเรื่องว่ะ มาที่ตอเรสบัง พลิกยิง โอ้โห
Hits one!
ได้ยิงเลยก็ไม่เข้า อีกแหละ
Oh, that is rather wayward.
เฮ้ย
Another example of how comfortable this team is on the break.
ตอเร สกูดิ เนี่ย
Hoists it forward.
จอร์ดิโอบาฮะ เบคแฮม
Beckham.
เทมาที่คริสเตียโน จอร์ดิโอ บา
Jordi Alba.
ยังไง ยังไง นั่นมันดูช้าๆจังปะ
Mbappe looking to run onto it.
เบคแฮมกูเนี่ย เป๊ะผมส่งเข้า กลางแล้วก็
He's in! He's had a shot!
เสียวเลยตรงนี้
It's off target and by quite a way.
เสียวเลยฮะ คริสเตียโน
All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ รูปเกมเหมือนเป๊ะยี่สิบเลย เหมือนเป๊ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก
And it's Messi.
ไม่ได้เปลี่ยนเลยแหละผมว่า เหมือนเลย เหมือนกันเด๊ะ
Jordi Alba.
ต่อเรียนต้องได้ครับผม
And here's Torres.
ต่อเรียนต้องได้ฮะ
He's on his way.
อือหือ ไม่ยิงสักที นะ
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
รอตอเรด วิ่ง เมสซี่ครับผม เทงมา ยังติดแคมเบลฮะ เก็บได้หมดเลยว่ะ เอาเรื่อง เก่งจังวะ
Questions were asked, but he's given the answers. Cristiano Ronaldo.
มาที่ต่อเรดบัง บัง แล้วก็
Almost there, and the players can feel it.
อืม ไม่ทัน นะ โอเคครับผมจบที่
Beckham.
หนึ่งศูนย์นะฮะ
And that's that.
สำหรับโหมด standard นะผม
Terrific contest. It really might have tipped either way.
ก็โอ เคเลยนะผม
The margins were tiny. Just a goal in it.
นี่ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่มันหมุนๆเนี่ย
That was enough.
มันยังไม่ลื่นเท่าไหร่นะมันยังมี
Your reflections then, Jim.
ติดนิดหน่อยนะ ฮะ
And there's a lot more to read into this game than just the scoreline.
เค ใครได้ไปเนี่ย โรนัลโดนะผมดูได้ ไป
Well, that's it from us.
นะฮะ
Thanks very much, Jim.
เป็น carry over นะ
It's a very good day to you from both of us.
ผม carry over ทั้งคู่เลยเนี่ยใช่ ต่างคนต่าง carry over ฮะ ยังไม่มีใครมี base player เลยนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผม เกมเปิดมาวันนี้ ได้เล่นแล้วหนึ่งเกมนะ ได้เล่นแล้วหนึ่งเกม อุ้ยแรงขึ้นด้วยว่ะ โอเค ก็โอเคนะ ส่วนเกมก็ปกติ รอแค่พวกการ์ด feature ที่ให้เราเปิดมาแล้วทีเนี้ย เสริมทัพแล้ว รูปเกมก็เล่นได้ปกติฮะ ยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไม่มีอะไรให้เล่นช่วงนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะผม โอเคนะฮะ แคมเปญเล่นได้ยังวะ แคมเปญ แคมเปญเราจะปั๊ม จี พี ได้หรือยัง ได้แล้วนี่ แคมเปญนี่ได้นะ เล่นได้นะ นี่ไง ปั๊ม จี พี ได้แล้ว แต่ยังไม่ปั๊ม ยังขอไม่ปั๊มนะ นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ปิดอีกอะ เดี๋ยวเกมก็ปิดอีกก็ไม่ได้เล่นอีกนะผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะจองคิวก็ทักไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.